Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSP Review อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ผมได้เจ้านี่มาครับผม Seaspray เป็นของภาค Titan Return นะครับผมเจ้าหุ่นแปลงร่างเป็นเรือ Hovercraft ได้นี่แบบนี้นี่ครับผมหุ่นดูอ้วนๆอวบๆอย่างนี้นะครับเป็นตัว Legend Class นะครับนี่ด้านหน้าแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้และด้านหลังนี่จะเป็นวิธีการแปลงร่างแปด step เท่านั้นเองในการแปลงจากหุ่นเป็นเรือ Hovercraft ตัวนี้ เอาละยังไงแล้วเราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่า และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในแพ็กเกจของเจ้า Seaspray ตัวนี้นะครับผมอันดับแรกเลยนี่ขาดสีไม่ได้ก็คือ คู่มือการแปลงร่างนั่นเองนี่นะครับ manual ของมันนะครับแผ่นไม่ใหญ่ไม่เล็กนี่กางมาได้ประมาณนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมแปลงร่างจากร่างหุ่นยนต์เป็นร่างเรือนะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะแปลงร่างกลับครับผมการแปลงร่างจากเรือกลายเป็นร่างหุ่นยนต์นะครับ แบบนี้เอาละต่อไปก็จะเป็นนี่เป็นการ์ดสำหรับสะสมนะครับนี่ใบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น status พลังของเจ้า Seaspray ตัวนี้นี่นี่นะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่เป็นร่างหุ่นเนาะรูปภาพดันเป็นร่างยานพาหนะแทนซะงั้นนี่นะครับ เอาละเรามาดูส่วนสูงของเจ้า Seaspray กันดีกว่านี่อันนี้เป็น Legend Class นะครับ Seaspray ตัวนี้นี่ความสูงของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณนี่ประมาณเก้าเซนครึ่งนี่นะครับ ประมาณเก้าเซนครึ่งได้เห็นจะได้นะตัวนี้นี่ประมาณนี้ครับอ่าทีนี้เรามาดู detail ของเจ้า Seaspray กันดีกว่านะครับนี่แบบนี้นี่ตั้งหน้าจากหัวเลยนะนี่ตรงหัวนี่ detail ดีนะครับเนี่ยจัดการทำสีตาสีอะไรมาให้เนี่ยแล้วก็เนี่ยร่องร่องตรงตรงข้างๆเป็น booster เนี่ยทำมาได้ครับเห็นชัดอยู่นะครับนี่นี่นะแล้วก็ตามตัวตาสติกเกอร์ Autobot เนี่ยตัวนี้แล้วก็เป็นตัวด้านข้างที่สกรีนลายมาเนี่ยอย่างเงี้ยตามตัวนี้นะครับนี่ตรงที่เป็นกระจกกระจกของเจ้าตอนล่างเรือเนี่ยเขาทำมาทำสีมาให้นะครับนี่ตรงแขนนะครับนี่ตรงนี้ใต้ท้องแขนมีสลักเป็นภาษาไซเบอร์โทเนียนเอาไว้นี่เห็นไหมเขียนไว้ ผมหาข้อมูลว่าแปลได้ว่าเป็นชื่อของอาไรนานะครับ ชื่อคนรักของเขานั่นเองมีสลักทั้งสองข้างเลยนี่ นี่นะครับนี่พ่อหนุ่มนักรักนี่ นะครับส่วนจุดขยับนะตรงหัวเนี่ย ผมไม่สามารถขยับมันได้จริงๆมือผมใหญ่ผมเข้าไม่ได้มันติดตรงคานนี้ผมไม่สามารถขยับหัวได้จริงๆ นะครับส่วนตรงนี่ตรงแขนนี่เป็นบอลจอยนะครับสามารถยกได้อย่างนี้ ยกข้างหลังก็ได้นะครับ หมุนได้รอบนะครับกลางได้อย่างนี้นะครับตรงข้อศอกก็เป็นบอลจอยเหมือนกันนะครับงอได้แบบนี้ครับผม นี่หมุนได้รอบเหมือนกัน แบบนี้นี่นะครับ นะส่วนตรงนี้ตรงขา ยกเตะได้แบบนี้ครับผม ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็เตะได้แบบนี้นี่ ตรงนี้ตรงต้นขาก็หมุนได้หมุนได้รอบนะครับ ตรงส่วนที่เป็นเหมือนจะเป็นหัวเข่าตรงนี้งอได้นะครับงอได้สุดแบบนี้ แบบนี้งอข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ครับผมนี่ตรงเอวตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับเอวหมุนไม่ได้แต่ใบพัดข้างหลังหมุนได้นี่ หมุนได้แบบนี้ หมุนได้หมุนได้นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนอาวุธตัวนี้นี่เป็นแบบนี้ครับผมมีสติกเกอร์ Autobot แปะอยู่ นี่น่าจะเป็นเหมือนกับตัวยิง missile นะนี่ทำให้ด้านหลังก็จะกลวงแบบนี้มาให้ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ port ห้ามิลลิเมตรเหมือนทุกทีนะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เห็นไหม ช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ ติดเข้ากับตรงนี้ ตรงนี้ช่องสี่เหลี่ยมด้านตรงเหนือข้อมือเนี่ย มันจะวางตรงในมือเนี่ยไม่ได้เห็นนะมันจะหลวม ติดต้องติดตรงนี้ครับผมในการยิงแบบนี้ แบบนี้ครับ เอาละครับเรามาจับเจ้า Seaspray แปลงร่างเป็นร่างเรือโฮเวอร์กันดีกว่า อ่ะอันดับแรกเราก็ต้องถอดอาวุธออกมาก่อนนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จับหัวนะครับนี่นี่มันจะมีข้อพับอยู่นะเรากางมันออกมาอย่างนี้ครับกางมาให้สุดตรงนี้สุดอย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วตรงมือนะครับมันจะมีเห็นไหมมีร่องตรงนี้มีรูตรงนี้อยู่ แล้วตรงตรงมือเนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันจะมีตัวสลักอันนี้อยู่ เราก็เอาสลักตรงนี้มาใส่ตรงนี้ครับอย่างนี้เลย ทั้งสองข้างนะครับพับมาใส่อย่างนี้อ่า อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงเท้านะครับเราก็กางตรงนี้กางส้นออกมา กางแบบนี้ครับผม แล้วตรงเอวเห็นไหมเนี่ยมันจะมีมีคานอยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วก็พับลงไปครับพับลงไปแบบนี้อย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้ว แล้วก็ขาเนี่ยแล้วก็ดันมาทีละข้างนะอย่างนี้ ทั้งสองข้างนะครับดันออกมาอย่างนี้ แล้วก็พับ เป็นอย่างนี้นะมันออกมาจะเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรง เท้าจะมีสลักอยู่เห็นไหมนี่ข้างหนึ่ง ครับอีกข้างก็เป็นอย่างนี้ แบบนี้นะ อีกข้างมันจะเป็นเป็นรู สังเกตให้ดูเนี่ยเป็นรูอย่างนี้เห็นไหม รูแบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นี่ปุ๊บ จับ จับมันเข้าให้เข้าล็อกก่อนนะ มันจะต้องพับ ต้องพับขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้เห็นไหม พับมาแบบนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้พับมาแบบนี้ เนี่ยด้านล่างก็จะเป็นเห็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีสลักตรงนี้อีกอันนึง ใส่เข้าตรงร่องนี้นะครับนี่ แบบนี้มาพับเข้าไปให้มันลงล็อกเห็นไหมจะลงล็อกละ อย่างนี้ข้างนี้อีกข้างนะครับ พับขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดลงมาอย่างนี้ อย่างนี้ให้มัน แล้วก็เอาร่องตรงนี้กดให้ลงแบบนี้ แล้วก็ก็กดประกบตรงกลางปึ๊บ แบบนี้ครับผมนี่เสร็จแล้วก็เปิดตรงหน้านี้เอาขึ้นมาตรงนี้ ปิดปิดหน้าไว้หน่อยอ่ะ นี่เห็นไหมปิดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาอาวุธชิ้นนี้ นี่มันจะมีร่องตรงกลางเห็นไหมใส่ลงไปแบบนี้ แบบนี้ครับ นี่มันจะมีข้างๆด้วยเห็นไหมสองข้างเนี่ยเป็นแง่งๆเนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันลงล็อกแบบนี้ สามจุดนี่เราก็ได้แล้วครับเป็นเรือโฮเวอร์ของเจ้า Seaspray เอาละครับเรามาดูรายละเอียดร่างเรือกันบ้างดีกว่านะครับอ่ะอันดับแรกดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับนี่แล้วก็กระจกตรงเนี้ยที่เคยเป็นเท้าเนี่ย ทาสีดำมาให้นะครับ รายละเอียดเดินลายต่างๆนี่เห็นไหมทำมาคมชัดสวยงามมากครับผมนี่และด้านข้างนี้ก็มีทำสีขาวมาให้นะครับแบ่ง เป็นประตูเห็นไหมเป็นประตูด้านข้างประตูเข้าออกของเรือนี่เห็นไหม แล้วก็เป็นกาบเรือนะตัวนี้ตัวนี้แล้วตรงด้านข้างนี้เห็นไหมจะเป็นพลาสติกไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น สี น้ำเงินสีออกเงาๆนะอันนี้เป็นน้ำเงินด้านๆและอันนี้จะเป็นด้านๆแต่สีมันเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นี่เราดูตรงด้านข้างที่เป็นใบพัดนี่เครื่องยนต์นี่เห็นไหมทำ detail มาให้นี่ ด้านหลังนะครับใบพัดนี่เห็นไหม ตรงใบพัดลมเนี่ย เนี่ยแต่ละใบเนี่ยมันจะมีเดินรายละเอียดมาให้นะครับค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนี่ และด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นมี detail ต่างๆมาให้เห็นไหมรายละเอียดเนี่ย ทำมาไม่ตกบกพร่องเลยนะครับนี่ นี่นะแบบนี้ นี่ส่วนที่เป็น ปืน missile เนี่ยข้างบนเห็นไหม นี่ตัวนี้ จะทำรายละเอียดมาให้ค่อนข้างดีนะครับนี่ นี่แต่ตรงนี้ที่เป็นเปิดมาเอาไว้ปิดหน้าด้านหลังนี่เห็นไหมนี่สังเกตดูมันจะมีมันจะมี detail มาให้นะไม่ได้ปล่อยโล่งๆนะครับนี่ดู ตรงนี้ตรงด้านข้างที่เป็น ตัวเหมือนกับตัวดูดอากาศของพัดลมนี่ก็ทำ detail มาให้เห็นไหมมีเป็นร่องๆนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของ Seaspray ร่างเรือ Hovercraft นะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นตัวของภาค Titan Return มันจะมีลูกเล่นให้เล่นกับตัว Titan Master ได้หรือ Prime Master ได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือนี่ เราสามารถเปิดช่องตรงนี้ได้นี่เปิดช่องขึ้นมาเห็นไหมจะมีช่อง สามารถเอา Titan Master หรือว่าตัวที่เป็น Prime Master เอาไปใส่ได้นี่เดี๋ยวผมขอรับแขกรับเชิญพิเศษมาก่อนนี้นี่ อันนี้ก็คือลงไปจับไปนั่งอย่างนี้ จับไปนั่งอย่างนี้นะครับ จับไปนั่งนี้ได้เห็นไหม ไปนั่งข้างในได้อย่างนี้ แบบนี้ แล้วก็ปิดลงไปปึ๊บนี่ เรียบร้อยครับผมเอาเข้าไปซ่อนข้างในได้แบบนี้แต่ว่าพอเปิดแล้วเราก็ต้องคอยมาปิดตรงหน้าด้วยนะครับอันนี้นี่เห็นไหม แล้วก็ไปซ่อนข้างในแล้วเรียบร้อย ข้างในก็จะโผล่ขาห้อยขาโผล่มาอย่างนี้ แบบนี้ นี้ครับ เอาละครับเรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้า Seaspray ตัวนี้กันดีกว่านะครับอันดับแรกผมต้องขอชมนะครับในการเก็บ detail เก็บรายละเอียดต่างๆตามตัวนะครับในการเดินเส้นเดินลายตามหน้าตามตัวนี่ผมต้องขอชมเลยนะครับว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับผมโดยเฉพาะตรงแขนเนี่ยเนี่ยที่สลักคำว่าอะไรหน้าเป็นภาษาไซเบอร์โทเนียนเนี่ยผมชอบมากๆตรงนี้มันเป็นกิมมิคที่แบบแอบถ้าเกิดใครดูการ์ตูนอ่ะมันจะแบบเฮ้ยตัวนี้เขาเก็บรายละเอียดมาให้ด้วยเหรอเนี่ยขนาดนี้เลยนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมชอบตรงนี้มากๆเลย ครับส่วนข้อเสียของเจ้าเนี่ยก็คือมันไซส์เล็กไปหน่อยคือมันเป็น Legend Class แล้วดูเหมือนว่า ตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อย popular เท่าไหร่ในหมู่แฟนๆนะครับ นะมันเป็นมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกมาทำเป็นของเล่นเท่าไหร่นะตัวเนี้ย เนี่ยถ้าเกิดทำเป็น Deluxe Class ออกมาผมว่าสาวก G วัน อาจจะกรี๊ดกราดกันได้ผมคนนึงเนี่ยที่ตามเก็บแน่ๆถ้าเกิดมาเป็น Deluxe Class นะครับ เอาละแล้วก็ข้อเสียอีกข้อนึงคืออาวุธตัวเนี้ย มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบนๆแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมมันติดได้เพราะของมันเองเนี่ยติดแขนเนี่ย แล้วก็เอามาปิดบนเป็นเป็นพุงพลุยเนี่ยอันเนี้ยอันนึงเนี่ย ทำได้แค่นี้ครับมันให้คนอื่นเขาเล่นด้วยไม่ได้นะแต่ว่ามันอะถือของอื่นก็ได้มือมันเป็นแบบ พอร์ตห้ามิลลิเมตรมันสามารถใส่ของคนอื่นได้ นะครับเอาละครับผมผมกับเจ้า Seaspray คงต้องขอลาสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำช่องด้วยนะครับผมคลิปนี้คุณคิดยังไงกับ Seaspray ตัวนี้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
Alana! So you don't care for being a robot?
I am what I am.
Yeah, I guess it is better this way.
But that doesn't mean I don't love you. We don't have to be the same outside to share the same feeling inside.
No?
No.
Yeah!